ทำไมกัน ทำไมกัน ข้าอุตส่าห์แย่งอาวุธชิ้นนี้มาได้แล้ว ทำไมท่านอาจารย์ถึงต้องทำลายมันด้วย อาจารย์หนออาจารย์ นี่ข้าทำอะไรก็ผิด ทำอะไรท่านก็ไม่พอใจ ข้าทำถึงขนาดนี้แล้วท่านยังไม่พอใจอีกเหรอเนี่ย
อาวุธชิ้นนั้นเป็นเพียงแค่อาวุธระดับปฐพีขั้นสูงสุด มันคู่ควรที่จะมาอยู่ในจินทิงซานของพวกเราแล้วหรือไง
เอ๊ะ ท่านอาจารย์พูดว่าแค่ แบบนี้ก็หมายความว่า ท่านอาจารย์มีอาวุธที่ดีกว่านี้
ศิษย์พี่สี่ ท่านดูสิ ว่าตอนนี้ในมือของศิษย์พี่สามมันคืออะไร นี่มันคือหอกราชันเลยนะ เมื่อสักครู่นี้ศิษย์พี่สามก็ใช้สัตว์อาวุธชิ้นนี้แหละ เขาสามารถเอาชนะศัตรูพร้อมกันได้ถึงสองคนเลยด้วย
ย่อ ย่อ อาชา ฮึบ ฮึบ ย่อ อาวุธชิ้นนั้น ทั้งลวดลายที่สลักลงไป และความสูงล้ำและออร่าต่างๆของมัน ใครเห็นก็รู้เลยว่านั่นมันไม่ใช่อาวุธธรรมดาอย่างแน่นอน ย่อ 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 ข้าจำได้ว่าตอนที่10มหายอดฝีมือมาล้อมจินถิงซานแห่งนี้ ตอนนั้นข้าเคยยั่วยุให้ศิษย์พี่สามออกไปด้วยกันกับข้า แต่ตอนนั้นศิษย์พี่สามไม่ยอมที่จะออกไป เขาดึงดันที่จะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะหาศาสตราวุธที่ยิ่งใหญ่ ไม่คิดเลยว่าท่านอาจารย์จะมอบสมบัติศาสตราวุธที่ล้ำค่าสิ่งนี้ให้กับศิษย์พี่สามจริงๆ ใช่แล้ว ไม่คู่ควร ไม่คู่ควรเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเทียบกับสมบัติระดับสวรรค์แล้ว สมบัติปฐพีขั้นสูงสุดนั่นมันก็เพียงแค่ขยะชิ้นหนึ่งเพียงเท่านั้น ฮะ ทั้งความสูงส่งและอิทธิฤทธิ์ของท่านอาจารย์นั้นสามารถครองโลกาใบนี้ได้ ของไร้ค่าเช่นนี้ มันไม่คู่ควรที่จะได้รับการแตะต้องจากปลายนิ้วของท่านอาจารย์ด้วยซ้ำ แค่ดูก็รู้แล้วว่าไม่ได้เรื่อง แค่อาวุธกระจอกกระจอก <laughs> ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ขอรับ เมื่อไรศิษย์คนนี้จะได้รับอาวุธที่เหมาะมือเหมือนกับเขาบ้างสักชิ้นละขอรับ
เจ้าเพียงแค่ทำหน้าที่ของเจ้าให้ดีไปก็แล้วกัน
ว้าว อาจารย์ไม่ปฏิเสธ อาจารย์ไม่ด่าข้ากลับ แบบนี้หมายความว่าท่านอาจารย์ตกลงสินะ ถึงไม่ได้บอกชัดเจนว่าเมื่อไร แต่คำสัญญาของท่านอาจารย์นั้นมีน้ำหนัก เมื่อท่านเอ่ยปากออกมาแล้ว ย่อมหมายความว่าจะต้องให้ข้าอย่างแน่นอน
ค่าความภักดีบวก2
ขอบคุณมากขอรับท่านอาจารย์ ศิษย์คนนี้จะพยายามต่อไป จะไม่ให้เสื่อมเสียต่อความคาดหวังของท่านอาจารย์ขอรับ ตอนนี้มันดีกว่าตอนที่เราเพิ่งทะลุมิติมาในดินแดนแห่งนี้เยอะ ค่าความภักดีของเขามั่นคงกว่าเมื่อก่อนเป็นอย่างมาก หากพึ่งพาเพียงกำลังยุทธ ยากนักที่ข้านั้นจะเดินทางไปได้ไกลในดินแดนแห่งนี้
ไม่นะ ท่านเจ้าตำหนัก
เฮ้อ เกิดอะไรขึ้น
ท่านเจ้าตำหนัก ท่านเป็นอะไรไปเจ้าคะ
หลังจากที่ได้ยินคนจากตำหนักเหยียนเย่พูดตกใจถึงขนาดนั้น หยวนเอ๋อก็ได้กระโดดเข้ามาอย่างรวดเร็ว
ตอนนี้นางไม่ได้เป็นอะไร อย่าส่งเสียงเจี้ยวจ้าวเสียงดังกันให้มาก รู้ตัวหรือเปล่าว่ามันหนวกหูท่านอาจารย์ของข้า
ศิษย์น้องเล็ก ไม่ว่านางจะพูดอะไรก็เกี่ยวข้องกับอาจารย์ทั้งหมด ทุกประโยคของศิษย์น้องเล็กหนีไม่พ้นท่านอาจารย์เลยแม้แต่ครั้งเดียว พานางไปไว้ที่หอทางทิศใต้ ให้นางได้พิจารณาตัวเองต่อไป
ทราบแล้วเจ้าค่ะ ท่านอาจารย์
ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่าความเกลียดชังของเย่เทียนซินกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว หลักๆที่นางเกลียดข้าก็คือเรื่องของการสังหารหมู่ที่หมู่บ้านยูหลง ตอนแรกข้าเพียงแค่อยากจะให้ฟานซิหวนมาที่นี่เพื่อถามไถ่เหตุผลเพียงแค่นั้น แต่ไอ้ท่าทีที่ต้องการปกปิดความลับ ยอมตายไม่ยอมพูดของเขาในครั้งนี้ มันกลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นในก้นบึ้งในจิตใจของข้า และที่สำคัญ เรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความทรงจำส่วนที่หายไปของข้าด้วยก็ได้หมิงซื่ออิน ผนึกพลังตบะของเขาซะ แล้วก็เอาเขาไปขังไว้ รับทราบขอรับท่านอาจารย์
ท่านผู้อาวุโส ตอนนี้อัศวินดำที่อยู่เบื้องล่างไม่ยอมที่จะจากไป ตอนนี้พวกเขาได้ร้องตะโกนโวกเวกโวยวายไม่หยุดเลยเจ้าค่ะ
บอกพวกเขาไปว่า ฟานซิวเหวินหัวหน้าของเขาต้องอยู่ที่หอหม้อเทียนจินถิงซานแห่งนี้ต่อไป ให้พวกเขาทุกคนกลับไปได้
แล้วถ้าหากว่าพวกเขาดึงดันไม่ยอมไปล่ะเจ้าคะ
ถ้าพวกเขาไม่พอใจก็ให้หมิงซื่ออินไปจัดการ
ได้เลยเจ้าค่ะ ข้าน้อยจะไปแจ้งคุณชายหมิงซื่ออินให้ทราบเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ
หลังจากนั้นภาพได้ตัดมาที่ด้านนอกม่านพลังของจินถิงซาน ได้มีใครคนหนึ่งแอบเฝ้ามองอัศวินดำอยู่เงียบๆ ท่านผู้อาวุโส นี่ท่านจะลงมือสังหารคนเหล่านี้แล้วอย่างนั้นหรือขอรับ เจ้าจงกลับไปบอกประมุขนิกายของเจ้า วันนี้ข้าไม่อยากที่จะสังหารใครทั้งสิ้น ขออภัย ขออภัยอย่างนั้นเหรอ คำนี้จากปากของเขาช่างเป็นคำที่ทำให้ข้านั้นเสียวสันหลังวูบ ตอนนี้เซียนจือเฉินหวนเจียก็โดนท่านผู้อาวุโสฆ่าตายไปแล้ว ข้าไม่รู้ว่าเป้าหมายคนต่อไปของเขาคือใคร สวยแล้วสิ นี่ข้าไปทำให้เขาโกรธข้าหรือเปล่า
ฮะเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกนะ ข้าปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความอ่อนโยนและมีมารยาทอยู่เสมอ เรื่องนี้ประมุขของเจ้านั้นเป็นคนรู้ดีที่สุด
ฮ่า เป็นเพราะบารมีของท่านผู้อาวุโสทิ่มแทงข้าทำให้ข้าน้อยรู้สึกกดดันไปบ้าง ขอท่านผู้อาวุโสอย่าได้ถือสาข้าเลยนะขอรับ รอบตัวไป น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก
ที่ผ่านมาข้าต้องขอขอบคุณเจ้ามากเลยนะ เจ้าได้ช่วยส่งข้อมูลให้ข้าได้มีประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง และถ้าหากว่าวันใดข้าต้องการที่จะสังหารเจ้า ข้าจะเป็นคนบอกให้เจ้าได้รู้ล่วงหน้าอย่างแน่นอน สหาย ตอนนี้หัวหน้าของอัศวินดำได้เข้าไปในม่านพลังนั่นกว่าครึ่งวันแล้ว ดูเหมือนว่า เขาคงจะไม่กลับออกมาแล้วล่ะ
ท่านผู้อาวุโส ท่านจะไม่รออีกหน่อยเหรอขอรับ
ไม่ ข้าคิดว่าเรื่องที่เหลือเหล่านี้มันไม่น่าสนใจแล้ว
เอ๊ะ นั่นมันคนจากจินถิงซานนี่นาหมิงซื่ออิน ด้วยความโหดเหี้ยมของหมิงซื่ออิน ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะทำให้อัศวินดำล่าถอยกันไม่หยุด ด้วยที่ว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ดูเหมือนว่าอัศวินดำเหล่านั้นจำเป็นต้องถอยออกจากจินถิงซาน น้อย พวกเจ้าโวกเวกโวยวายงั้นเหรอ นี่แน่ นี่แน่
โอ้ยข้ายอมแล้วข้ายอมแล้ว
มีหน้า ผู้อาวุโสถึงต้องออกไปจากที่แห่งนี้ แม้แต่หัวหน้าอัศวินดำฟานซิวหวนที่มีโลกุตรกายดอกบัวแปดกลีบยังทำอะไรจินถิงซานไม่ได้ ฮ่า คนจากจินถิงซาน จอมมารเท่าจีเทียนเต้าช่างเป็นคนที่โหดร้ายและน่าเกรงขามมากจริงๆ
ณ ตำหนักหม้อเทียน ตอนนี้เรามีแต้มบุญอยู่เพียงแค่ 2,210 แต้ม รางวัลที่เอาฟานซิหวนไปขังไว้น้อยกว่าตัดหัวยอดฝีมือหยวนเซินเจียสักคนตั้งเยอะ ข้าโชคดีตอนนี้มีเหลืออยู่5 ครั้งก่อนเราได้สุ่มรางวัลไป2 รอบก็ได้แต่เกลือ มันพูดแค่เพียงว่าขอบคุณที่ใช้บริการ ดวงเรายังไม่มีสินะ จริงด้วย หรือว่าเราควรจะลองดูอีกครั้ง การสุ่มแบบนี้มันต้องสุ่มให้ครบ3 ครั้งสิ เอาละคราวนี้เราอาจจะไม่เกลือก็ได้ สุ่มรางวัล
ติง ท่านได้ใช้50แต้มบุญ ขอบคุณที่ใช้บริการ ค่าความโชคดีบวก1
<laughs> <laughs> ว่าแล้วต้องเกลือ กูก็ยังจะซุ่มอยู่ได้ คราวหน้าก่อนจะซุ่มข้าคงจะต้องดูพยากรณ์อากาศก่อนแล้วล่ะ ชื่อแซ่ ลู่โจ เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ระดับพลังตบะ ฟานไห่8จุดปราณ แต้มบุญคงเหลือ 2,160 แต้ม โลกุตรกาย สี่ลักวิสัตราช เวลาชีวิตคงเหลือ 5,801 วัน ไอเทม การ์ดโจมตีเพชฌฆาต1ใบ การ์ดอยู่ยงคงกระพัน2ใบ การ์ดบล็อกป้องกันพลังชีวิต7ใบ การ์ดพันธนาการกักขัง5ใบ สัตว์ขี่ที่มี ไปเจอ ปีเอียน อาวุธนิรนาม วงหลากวิสัย เจ้าของวงหลากวิสัย เย่เทียนซินต้องทำการปรับแปลงใหม่ก่อนใช้งาน วิทยายุทธที่มี ตำราวิชาคัมภีร์อักษรสวรรค์3ม้วน โลกุตรกายเบญจปานมุ่งธาตุใช้ 8,000 แต้ม ต่อให้ข้าฟานซีหวุนไปก็คงไม่พออยู่ดี นี่ยังเป็นเพียงแค่เบญจปราณมุ่งธาตุนะ แล้วถ้าเป็นเชกแยกประสาน7ดาราพลิกวิญญาณ8วิชาพลิกแพงก็ต้องแพงกว่านี้มากโข จริงๆไม่จำเป็นต้องกดดันอะไร จีเทียนเต้าใช้เวลากว่าพันปีกว่าจะมาถึงจุดนี้ นี่เราเพิ่งมาได้ไม่นานเท่าไหร่ ท่องไว้ท่องไว้ ใจเย็นใจเย็น ช้าๆได้พระเล่มงาม
ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ได้นำพาพวกอัศวินดำทั้งหมดไปส่งอย่างเรียบร้อยแล้วขอรับ รับประกันได้ว่าพวกเขาทุกคนไม่มีใครสูญหายแน่นอนขอรับ
ในขณะที่หมิงซื่ออินได้พูดกับลู่โจ ในตอนนี้ท่าทางของหมิงซื่ออินได้ทำท่าทางนอบน้อมสุดหัวใจภายในชีวิตของเขา
ท่านอาจารย์ขอรับ
หืม มีอะไร ท่าทางของหมิงซื่ออินดูเหมือนว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างจากข้าสินะ
ท่านอาจารย์ขอรับ ไอ้เจ้าฟานซุยหวนนั่น มันไม่ยอมเอ่ยปากของผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังเหตุสังหารหมู่บ้านอยู่หลงออกมาสักที ศิษย์ก็เลยคิดว่า หรือว่าพวกเราควรจะ
ฟานซุยหวนนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งและเป็นคนที่เป็นถึงหัวหน้าของอัศวินดำ กว่าที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้ เจ้าคิดว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เจ้าทรมานเขาแล้วเจ้าคิดว่าเขาจะบอกเจ้าอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเช่นนั้น และถ้าหากเขาไม่ยอมปริปากไปเรื่อยๆเช่นนี้ล่ะขอรับ
ไม่เป็นไร คนที่สามารถทำให้ฟานซุยหวนไม่ยอมบอกเรื่องเหล่านี้ได้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาอยู่แล้ว
หรือว่าท่านอาจารย์ต้องการที่จะสืบจากคนในพระราชวังอย่างนั้นเหรอขอรับ
เริ่มแรกคนที่หาข้อมูลในวังมาได้ คนผู้นั้นมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือเจียงอาเฉียน แต่ถึงแม้กระทั่งคดีในวังเขาก็สามารถหามาได้ ถือว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ปัญหาก็คือตอนนี้เขาออกมาจากราชวังแล้ว คดีลับในวังมีหรือจะยอมให้ตกมาถึงมือเขาโดยง่าย บางทีม้วนคดีแบบนี้อาจจะมีคนจงใจที่จะปล่อยให้มันหลุดออกมา อาจจะมีคนกำลังชักนำให้ตำหนักจินถิงซานและอัศวินดำเป็นดังเบี้ยหมากหมิงซื่ออิน
ขอรับท่านอาจารย์
เรื่องไต่สวนเจ้าฟานซุยหวนนั่นให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้า
รับทราบขอรับ ศิษย์คนนี้จะไต่สวนคนผู้นั้นจนกว่าจะได้ชื่อของผู้บงการอยู่เบื้องหลังแน่นอนขอรับ ท่านอาจารย์ เจ้าฟานซุยหวุนนั้นมันร้ายกาจเป็นอย่างยิ่ง แถมอัศวินดำของพวกเขาทั้งสองคนก็เป็นยอดฝีมือ ถึงอย่างไรตอนนี้ศิษย์ก็เหยียบย่างเข้ามาในขั้นหยวนเสินเจียแล้ว ถ้าหากว่าข้านั้นได้มีอาวุธที่แข็งแกร่งสักชิ้นละก็ ท่านอาจารย์ ท่านคิดว่า